เบิ่งหน่อไม้อันนี้ที่หามาได้เนาะ อันนี้อีก อันนี้ พอแล้วแบ่งไว้ถ้าไปเผาเนาะ ยังอีกอันหนึ่ง นำแม่เดี๋ยวเด้อ อันนี้สิเอาไปต้ม
เอาเกลือมาใส่หน่อยนี่ล่ะ เออ
เต็มปีบหนึ่งพอดี
เออ เอาเกลือมาใส่จักหน่อยมันจืดไว้ นั่นถุงเกลือ ถุงเกลือน่ะไม่หมิ่น เอามาให้แม่ไม่หมิ่น
นี่นะ อันนี้ก็จะ
นั่น
อันนี้แยกไปเนาะ เป็นกอง อันนี้จะปอก
มีอะไร มีแต่น้ำตาล
ปอกเฮ็ดเป็นไอ้หน่อไม้เป็นถุงเนาะจ้ะ
ไหน ไหน
นี่เนาะ สาแบบนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ปอกเนาะจ้ะ ปอกออก จั่งสิปอกง่าย เสร็จแล้วนะ เราก็สิตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ทิ้งไป แล้วก็จะตัดขา
มันบอกย้อนที่มันอยู่ขวาง
ตรงที่แข็งๆ มันออกนะ ก็จะเอาแค่ตรงที่มันอ่อนๆ นะจ๊ะ แบบนี้ นี่เบิ่งแม่ลาวปอก เราจะตัดไอ้ที่มันแข็งเนาะ เอาแต่ส่วนอ่อนๆ มันแก่ก็เอาทิ้ง ตอนเราสิสากลง อันนี้มันสุดก่อนเนาะ จั่งสิปอกง่าย นี่ปอกแล้วนะ นี่ปอกแล้ว อันนี้คือปอกเสร็จแล้วนะจ๊ะ ได้นี่ อันนี้ปัดจะทุบนะจ๊ะ จะเอามาทุบ จะเอามาทุบ จะแกงส่วนหนึ่งแล้วก็สิเอาไปเฮ็ด แบบเอาไปนึ่งเนาะ เพื่อถนอมอาหารเนาะจ๊ะ เดี๋ยวหนูสิทุบก่อนมัน
นี่น้ำมันใหญ่
ถ้ามันยาวก็หั่นเนาะจ้ะ มันยาวก็ตัดครึ่งไป อันนี้เราก็จะทุบเนาะ ก็แบบถ้าผู้ใดมักเนาะ ก็เอามีดฝานก็ได้จ้ะ แต่ว่าเฮาแบบหน่อมันบ่ใหญ่แฮงเนาะ หนูว่าหนูมักแบบทุบเอามากกว่านะ หนูก็เลยทุบเอา อันนี้ทุบเสร็จแล้วจ้ะ ทุบได้ละ
บ้านมัน หม้อเตาน้อยนี่บ่ได้ขึ้นบ้านดอก อันอยู่หน้าเลยดอก
ตัดครึ่ง เนื้อจ้ะ หน่อน้อยๆ แบบนี้ ก็แซ่บ
ยังไงช่วยที่แมวไปอยู่เหมือนเก่า แมวเนี่ย เดี๋ยวมันหนึ่งจะกิน เลี้ยงกบก็ต้องหา กบเลี้ยงขายง่าย เอาผ้าแหลมามุง เอามาอันล้อมสา
อันนี้ทุบเสร็จแล้วนะจ๊ะ สิเอาใส่ถุงเนาะ ใส่ถุงแล้วสิเอาไปนึ่งเนาะ เพื่อถนอมอาหารเนาะจ๊ะ ก็คือเฮ็ดถนอมอาหารนั่นแหละ เนี่ย สิเฮ็ดประมาณนี้ แล้วแต่เฮานะจ๊ะ อยากได้ถุงน้อยถุงใหญ่ประมาณนี้ หนูเอาถุงส่ำนี้ เพราะว่าแบบบ่ต้องแกง แบบกินแบบบ่หลายคนเนาะ ใส่ถุงเสร็จแล้วแบบนี้เนาะ เฮาก็จะเอาไปนึ่งเนาะจ๊ะ เอาไปนึ่งให้มันสุกเลยเนาะจ้ะ นี่ ได้แล้วสามถุง นี่ก็เหลือแค่นี้ อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้แม่เอามานึ่งเนาะ นึ่งถนอมอาหารเนาะจ้ะ นี่ นึ่งแบบนี้ นึ่งแบบบ้านๆ นี่แหละ นึ่งคือนึ่งข้าวนี่แหละ อันแม่บอกว่าเสร็จแล้ว นี่ นี่ อันนี้เสร็จแล้วจ้ะ อุ้ย ยังฮ้อนๆ อยู่นี่ เนี่ย น้ำมันออก แบบนี้เนาะ ก็เก็บได้โดนเนาะจ้ะ เก็บไว้ถ้ากินเนาะ ได้โดนเนี่ย
เก็บได้โดนตัวนี้
เฮาเฮ็ดได้ทั้งหมดหกถุงเนาะจ้ะ หกถุงแล้วก็เอาไว้แกงเนาะ เอาไว้แกงอีกหม้อหนึ่ง แกงกิน
ต้ม
แกงกินสวยเนาะ
ต้มจ้ะ ซะก่อน ต้มซะก่อนจังนึ่งต่ออีก
นึ่งไปแล้วสาม ยังอยู่สาม ก็สินึ่งต่อให้มันแล้วนะจ๊ะ นั่นแหละยาย นี่ อันนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ต้มหน่อไม้จะเข้า
เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่งไอ้พ่อเลาเผาหน่อไม้ อันนี้ก็หน่อไม้ที่หามาเนาะจ้ะ พ่อเลากำลังเผา เผาให้ เผาแล้วเฮาจะไปปอกเปลือกเนาะ ปอกเปลือกออกแล้วก็สิไปเฮ็ดใส่ถุงเนาะจ้ะ ใส่ถุงเอาไปนึ่ง เฮ็ดเป็นถนอมอาหารเนาะ นี่เนาะจ้ะ จะเผาหมดเลย นี่จะเฮ็ดแบบนี้ จ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนแล้วๆ เนาะ เผาแล้วๆ เผาแบบแค่เปลือกมันไหม้เนาะจ้ะ แค่เปลือกมันไหม้ก็พอ นี่เผาเสร็จแล้วจ้ะ เผาเสร็จแล้วสิเป็นแบบนี้ นี่แบบนี้ อันนี้เผาเสร็จแล้วเอาประมาณนี้เนาะ แค่เปลือกมันไหม้ เดี๋ยวเฮาสิไปปอกกันนะจ๊ะ ไปปอกเปลือกมันออก นี่ อันนี้ก็ยังเผาอยู่ สวัสดีจ้า ตอนนี้เนาะแมวอยู่บ้านเนาะจ้ะ แต่ว่าลูกมาหาแม่เนาะ มาหาแม่แล้วก็มาหาลูกสาวเนาะจ้ะ มื้อนี้เนาะจ้ะ แมวอยู่นาตอนเนี้ย ตอนนี้คือแมวอยู่นาเนาะ ก็จะ มื้อเนี้ยคือ จะมาปอกหน่อไม้เนาะ แล้วก็มาเบิ่งสวนอยู่นาของแมวเนาะจ้ะ บัดนี้จะไปเก็บ จะพากันไปเก็บผักกะแยงมาใส่ไอ้แกงหน่อไม้เนาะจ้ะ หน่อไม้ที่เฮาหากันได้เนาะ จักสิมีบ่ดอก ไปจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง เบิ่งวิว เขากำลังงามจ้ะ เฮาสิไปตามล่าหาผักกะแยงก่อน เบิ่งก่อนว่ามีบ่
แม่
นี่ไง นี่ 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 เห็นแล้วจ้ะ นี่ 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 นี่เนาะ เฮาจะถอนเอาหากมันเลยเนาะ มันเพราะมันต้นน้อยๆ อึ๊บ เนี่ยถอนเลย นี่ นี่เนาะจ้ะ เฮาจะบ่เอาหลายเนาะ เออ เอาถอนไหน ไหน
ได้ไหม
อุ้ย ไม่ใช่ นี่ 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 มันเป็นอย่างนี้ เนี่ย เอาดมดูก่อน หอม
ใช่
ไม่ใช่ ฮะ ไหน
ใช่
อ้าว เออ ใช่ ใช่ ถืกแล้ว <laughs> นึกว่าลูกสาวเก็บผิด อ่ะ ถือเด้อแม่ที่ถือกล่อง ไหน เออ
ได้แล้ว
นั่นแหละ หอมหอม หอมเนาะ เออ ใส่มาอยู่ดู มีไหม เออ นั่นแหละ กอใหญ่ก็พอแล้วนี่ เออ ดึงเอามาโลดมิ้น นี่ ผักกะแยงเนาะจ้ะ ไปใส่แกงหน่อไม้เนาะ มันจั่งสิแซ่บ สิได้หอมๆ นี่จ้ะ อันนี้เขาไอ้นาเขาเจ้าดอก บ่แม่นนาแมว นาแมวไอ้พ่อลาวหว่านเอาเนาะ หญ้าหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าช่วงมหานั้นบ่มีฝนเนาะจ้ะ มันก็เลยหญ้าขึ้นพุ้นแหละ ยาวไปถึงนู่น จ้ะ จ้ะ พอแล้ว เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งนาก่อนปะ มิ้นกำไปก่อน ย่างไปเบิ่งเขาก่อนจักหน่อยก่อน เดี๋ยวมาแล้ว ไปเลย นี่จ้ะ มีน้ำอยู่เนาะ เห็นไหม เห็นบ่ อันพ่อบอกว่าฝนตกว่าหั่น ก็เลยมีน้ำ มีน้ำแหน่จักหน่อย มีน้ำขังแหน่จักหน่อย ไป กะไคแหน่ว่าหั่น พ่อลาวบอกว่าเขาจะตาย เพราะว่าบ่มีฝนนะจ๊ะ วันนี้ฝนตกลงมาแล้ว น้ำขัง อุ้ย หลาย ในพ่อบอกว่าบ่มี ฮะ ในตาบอกว่าบ่มีผักกะแยง นี่เนาะจ้ะ นั่นแหละ ยาว ไกลอยู่ อันนี้เขาเจ้าก็นาของข้าง ของเขาเจ้างามอยู่ เขาเจ้าไอ้ดำเอาเนาะ ของไอ้นาแมวหว่านเอาเนาะจ้ะ พอแล้ว ลาวเฒ่าแล้วเมื่อยดำบ่ได้ ให้ลาวหว่านเอา แต่ว่าหญ้าหลายแหน่หน่อยหนึ่ง งามอยู่ แต่ว่าไอ้หญ้ามันขึ้นหลายเนาะ นู่น ไกลเติบอยู่ แต่ว่าคือจะคือสิบ่ไปดอก <laughs> มื้อนี้ก็แดดดีมั้ง บรรยากาศ แดดแฮง เดี๋ยวแม่จะย่างกลับเถียง ไป จะย่างกลับนู่นเนาะจ้ะ ที่เฮามา เขาเอิ้นเถียงนาบ่ แต่บ่ฮู้ว่าคนไทยเขาเอิ้นหยัง เป็นเถียงนาเนาะ นั่นน่ะ จะไปเถียงนา เอาผักกะแยงไปล้างน้ำก่อน ไป มากับลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวหล่า เดี๋ยวสิไปถ่ายวิว สิไปถ่ายไอ้ตรงสระเนาะจ้ะ สระว่าแม่ลาวปลูกอิหยังไว้แน่เนาะ หลายคือกัน แล้วก็เพิ่งซื้อต้นไม้มาลงเนาะจ้ะ ว่ามีต้นหยังแน่ ไป อันนี้ต้น ฝรั่งนะจ๊ะต้นบักซีดาเนาะ บ้านหนูเขาเอิ้นบักซีดาแต่อันนี้ต้นฝรั่งนะจ๊ะต้นฝรั่ง แล้วก็มีอันนี้แม่เราปลูกถั่วยาวนะจ๊ะถั่วฝักยาว แต่ว่า เหมือนว่าเราเก็บกินแล้ว ต้นมันก็จะตายหนึ่งเหลือแต่ตอนนี้มันเหลือแต่อันแก่ๆ เอาไว้ทำพันธุ์ เนาะ อันนี้หมกถั่วฝักยาว เนี่ยมันแก่แล้ว มันเหลือแต่แบบบ่งามแล้วเนาะ ก็จะมีเนาะ อันนี้ ต้นข้าวโพด ต้นข้าวโพด ข้าวโพด อันนี้แม่เราปลูกบ่หลาย เนี่ยออกดอกแล้ว แล้วก็จะมี อุ๊ย ต้นโหระพา ต้นโหระพาแม่แล้วของตะปลูกแล้ว มันบ่ค่อยเดี๋ยวรดน้ำมันบ่ค่อยมีผลว่างั้น อันนี้บักนาว ต้นบักนาวนะจ๊ะ บักนาวไรเม็ดเพิ่นมีบักนาว หนึ่ง สอง สามต้น บักนาวสามต้นนี่นะจ๊ะต้นหนึ่งสามต้น แล้วก็จะมี บักเขือนะจ๊ะ บักเขือเดี๋ยวเฮาสิเก็บบักเขือไปกินกับส้มตำเนาะตอนเที่ยงเดี๋ยวหนูเก็บเลยดีกว่าเนี่ย บักเขือ บักเขือ บักเขือแค่สองสามต้น อุ้ย อุ้ยคือเด็ดบอกละบาดนี้ นี่นะจ๊ะ อันนี้หน่อยนึง นี่หน่อยนึงนะจ๊ะ วิเห็นบ่ นี่จ้ะ นี่ แม่แล้วกาหัวละผ้าบ่หลายนึงแล้วก็มีต้น นี่เนาะ อันนี้ก็ต้นพริก พริกตายแรง บักพริก อันนี้ก็โหระพา โหระพา อันนี้ไม่ต้นบักม่วง บักม่วง ต้นมะม่วงสามต้น แล้วก็ซื้อมาใหม่เพิ่มอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะมาซื้อมาสองต้น แต่ว่า เอาปลูกไว้บ้านต้นหนึ่ง อันนี้ก็ต้น บักฮุ่งนะจ๊ะเพิ่งปลูกใหม่ สุติก อันนี้แม่บ้านต้นหยังว่านหยังสันนี่
ผักกาด
อ๋ออันนี้ผักกาดพะนะ เพิ่งว่าน <laughs> เพิ่งเกิด ผักกาด จะอันนี้ผักหวานเนาะเพิ่งปลูกไหม ซื้อมาปลูกผักหวานปลูกไหมซื้อมา6 ต้น ปลูกไว้น้ำหง เขาเจ้าบอกว่า มันบ่ค่อยอันมักแดด อันนี้ แตงไทยเนาะ เนี่ยเราว่าต้นแตงไทยแตงไทยแล้วเบิ่งหนูจะให้เบิ่งหน่วยมัน เมื่อกี้มันมีหน่วยหน่อยเนาะ อันนี้หน่วยหนึ่งบักแตงแต่ว่าหน่วยคือยังบักฮุงเลยเนาะนี่เนาะจ้ะแตงไทย
แม่พูดแม่
นี่แบบนี้ ไหนไหน อ๋อนี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ใจหน่วยหนึ่ง นี่ แม่บอกว่ามันบ่ค่อยงามมันอันมันแรงมาหันเนาะจ้ะเนี่ย นี่หน่วยใหญ่อยู่ มันแรง หน่วยแล้วหน่วยมันเลยบ่ค่อยใหญ่ เนาะ นี่แตงไทย มิ่นเหยียบข้างมันเด้
บ่เหยียบ
นี่แล้วก็มี อันนี้หน่อยหน่อยกำลังพึ่งออกหน่วยนี่นี่
เป็นเลยบักแตงโม
ก็มี นี่ อันนี้ก็น้อยหน่อย <laughs> แตงไทยตายแรง เดี๋ยวจะไปเบิ้งข้างล่าง เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งมะเขือต้นมะเขือข้างล่างนี่หน่วยบ่ นี่
นี่
นี่มะเขือข้างล่าง หนูเก็บไปแล้วเนาะเมื่อกี้มันมีอยู่ อ๋อมันคนละพันธุ์ เมื่อกี้ที่เก็บไปนะจ๊ะมันคนละพันธุ์เนี่ยอันนี้พันธุ์นี่ พันธุ์เขียวๆแบบนี้ อันนี้เอาไปซุปเนาะเนี่ยมะเขือนี่ เมื่อกี้นะคนละพันธุ์เนี่ยอุ้ย นี่ นี่ นี่เนาะ
แม่ขั้นเถอะ
นี่จ้ะหน่วยใหญ่
ขั้นเด้อ
นี่ คนละพันธุ์เมื่อกี้นี่
โอ้ย
นี่เนาะ อันนี้ก็เมื่อกี้พันธุ์เดียวกันกับที่หนูเก็บไปเนี่ยตัวนี้จะเก็บไปกินกับส้มตำ บ่ค่อยหน่วยบ่ค่อยหลายจ้ะ
มันจะตูดน้ำ
นี่ก็บักเขือปลูกไหม นี่แล้วก็มีต้นหยังมีต้นแตงโมบ่ อ๋อนี่ต้นแตงโมว่าซั่น เพิ่งปลูกเนี่ย ต้นแตงโมจ้ะ ต้นแตงโม จะให้เบิ่งอันนี้ในสา ตะกี้มันบ่มีบัวพอแล้วเอาบัวมาลงมันบ่ตาเรามาลงมันบ่ เออเนี่ย
มันไง
มีบัวพร้อม
มันมีหลากอยู่ข้างใต้
แล้วก็มีผักบุ้งเนาะจ้ะเนี่ยผักบุ้ง แล้วก็มีอันเนี้ยผักกระเฉดน้ำเนาะ
ผักกระเฉด
โอ้หนูอยากลงไปเอานี่ไหมเก็บผักกระเฉดนี่ไหมนู่น กำลังงามจ้ะหลายแต่ว่าอันบอกพอแล้วหญ้าเนาะแถวสานี่ เดี๋ยวให้พอแล้วเอาออกแล้วก็มีต้นใหม่
ต้นดอกรัก
มันหลายตะกี้มันบ่ ไอ้มันบ่หกปานนี้เนาะเดี๋ยวนี้มันหกเนี่ยนี่ถึง ทั้งไอ้ต้นไม้ อยู่ไอ้สระ
แต่มานอนนี่
เดี๋ยวให้พอแล้วเลื่อยออกนี่ มานี่เนาะ ตะกี้จะมีป่าเนาะจ้ะ มีป่าในสระนี่แต่ว่าตอนนี้ป่าหมดแล้ว ปลาเขาเอาไปกินเนาะ ลักปลากันไปกิน ตอนนี้บ่มีแล้วจ้ะ หมดแล้ว อันนี้เนาะจ้ะ เป็นต้นมะเขียบ ต้นมะเขียบ ต้นมะเขียบ แล้วก็ต้นมะม่วง อันนี้ม่วงเขียวเสวยนะจ๊ะ อันนี้บักเขียบหนังเนาะ แล้วก็ต้นชะอม ต้นผักขานะจ๊ะ จะเอามาลงเนาะจ้ะ เนาะ จะเอามาลงมื้อนี้ แต่ว่าหนูจะบ่น่าจะได้ถ่าย เพราะว่าเดี๋ยวจะกลับแล้ว จะกลับก่อนพ่อเนาะจ้ะ แล้วก็นี่ต้น แม่ลาวปลูกหยัง แม่ต้นดอกกระเจียวบ่เนี่ย แม่ลาวปลูกต้นดอกกระเจียว นี่ ปลูกดอกกระเจียว ปลูกลองเบิ่งนะจ๊ะเนี่ย หน่อยเดียว แล้วปลูกลองเบิ่ง
มื้อนี้เนาะจ้ะ แมวก็สิขอปิดคลิปวิดีโอด้วยภาพบรรยากาศอยู่นาเนาะจ้ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับเข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ